ก็มาถึงคิวของ Adobestock แล้วนะครับสำหรับข้อกำหนดก็คือความละเอียดภาพนะครับ ขั้นต่ำ สี่ ล้านพิกเซลนะครับ ห้ามต่ำกว่านี้นะ แล้วก็ห้ามเกิน หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลนะครับสำหรับการส่งภาพนามสกุล JPEG ส่วนขนาดไฟล์นะครับผมก็ไม่เกิน สี่สิบห้า เมกะไบต์ คือคำว่า generative AI เนี่ยนะครับ คือบางเว็บเนี่ยให้ใส่ตรงนี้ อีกเว็บหนึ่งให้ใส่ตรงนั้นนะครับ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใส่ไปเลยทั้ง สาม ตำแหน่ง ก็คือใน Title ใน Description แล้วก็ใน Keyword นะครับ ฝังลงไปในโปรแกรมที่คุณใช้นะครับ ถ้าใช้ Photoshop ก็ฝังลงไปจากใน Photoshop นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเตรียมไฟล์แล้วก็วิธีการส่งกันเลย เนื่องจากภาพที่ gen ออกมาจาก Midjourney เนี่ยมันจะเป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ คุณก็แค่ดึงภาพเข้าโปรแกรมกราฟิกนะโปรแกรมกราฟิกส่วนใหญ่ก็รองรับนามสกุล พี เอ็น จี อยู่แล้วนะครับ คุณก็แค่ไป Save As แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลให้มันเป็น JPEG นะครับ อันนี้ผมเอาเข้า Photoshop นะครับ ก็ไปที่เมนูไฟล์นะ Save As ตั้งชื่อให้มันแล้วก็ Save As Type เนี่ยเลือกเป็น JPEG แล้วก็กด Save นะครับ แค่นี้เอง อย่างภาพนี้นะครับผม gen จาก Midjourney มานะครับ สัดส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับ คิดเป็นพิกเซลก็คือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด คูณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก พิกเซล นะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่ ล้านเศษเศษนะ ถ้าเกิน สี่ ล้านพิกเซลเนี่ยยังไงส่งที่ Adobe ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับภาพนามสกุล JPEG นะครับ ที่หน้าเว็บของ Adobestock นะครับ กดปุ่มอัปโหลดเลย ลากไฟล์จากเครื่องเข้าไปเลยนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยครับ File Type เลือกเป็น Illustration นะครับถ้าเป็นการส่งภาพที่เป็น เอ ไอ Gen นะครับถึงแม้ภาพจะดูสมจริงดู realistic ขนาดไหนก็ตามนะครับ ไม่ควรใช้ photo นะ ควรเป็น Illustration เท่านั้นนะครับ Category อันนี้เราก็เลือกนะครับที่มันเข้ากับภาพ Galaxy เนาะก็เป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับต้องติ๊กด้วยนะ created using generative เอ ไอ tool นะครับตรงนี้เราเลือก no ไปนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้คน หรือว่าสถานที่อะไรพวกนี้นะครับ ก็เช็คดูให้ดีนะ รายละเอียดภาพ keyword นะครับ ผมใส่ผมฝังมาจาก Photoshop แล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมาโชว์ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ รายละเอียดภาพนะครับนะ ก็ใส่ด้วยนะครับ generative เอ ไอ นะครับนะคุณจะเอาคำว่า generative เอ ไอ เนี่ยวางไว้ส่วนไหนก็ได้ครับ ขอให้มันมีคำนี้ก็แล้วกันนะเวลาเขาค้นภาพเนี่ย มันก็จะได้เจอ เขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อภาพนี้สร้างมาจาก เอ ไอ นะครับ keyword ด้วยนะครับผมนะ ก็ต้องมีคำว่า generative เอ ไอ ด้วยเนี่ยผมก็ใส่ไป นะครับ แต่ว่า ใน Adobe Stock นะครับ เขาจะเรียงลำดับ keyword ห้า คำแรกนะครับ คำไหนสำคัญที่สุดก็เอาไว้บนสุด หรือว่าเป็นคำแรกถ้าดูในมุมมองแบบนี้นะครับ ถ้าดูเป็นแบบมุมมองที่เป็นชั้นๆ ก็มาคลิกตรงนี้นะ reordering to นะครับ เนี่ย มันจะเรียงเป็นชั้นๆแบบนี้ แล้วก็คำที่สำคัญที่ที่คิดว่าสำคัญมากที่สุดกับภาพนี้ ก็จะเป็น Galaxy นะครับ มาผมผมเอา Galaxy กับ Universe ขึ้นข้างบนแล้วกันอ่านะครับ กด Submit ไปเลยก็ได้นะ หรือว่าถ้ายังอยากเซฟเอาไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ส่งภาพตอนนี้คุณก็ไปกด Save Work ด้านล่างนะ เพื่อให้มันเซฟข้อมูลล่าสุดเอาไว้ ข้อมูลที่คุณเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้นะ มันจะเซฟเอาไว้ ก็มาตรงนี้ Submit ปุ่มนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Submit ไป ภาพมันก็จะไปรอเข้าคิวตรวจอยู่ใน section ตรงนี้นะครับ อัปโหลดไฟล์แล้วก็ in review ตรงนี้ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยหลายเว็บนะครับรับภาพจาก เอ ไอ Gen แล้วนะครับ หรือว่าการสร้างภาพจากระบบ เอ ไอ นะครับนะช่วงแรกๆที่เราสามารถวาดภาพจาก เอ ไอ ได้เนี่ยนะครับ หลายเว็บสต็อกก็ออกแนวต่อต้านนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่รับ แทบทั้งหมดเลยนะครับจะไม่รับ แต่ระยะหลังมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสภาพวาดจาก เอ ไอ เนี่ยแรงพอสมควรนะครับ เว็บสต็อกหลายเว็บก็เริ่มที่จะรับภาพ เอ ไอ Gen แล้วนะครับ อย่าง Adobe อย่าง Dreamstime นะครับ Deposit Photo นะครับ Can Stock ล่าสุดที่ประกาศออกมาก็คือ หนึ่ง สอง สาม อาร์ เอฟ นะครับผม ส่วนใครถ้ามีข้อมูลนะครับว่าเว็บอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงมาเนี่ยก็รับด้วยเหมือนกัน ก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับผมจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วย โอเค ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ในช่องก็ยังมีคลิปดีๆที่เกี่ยวกับกราฟิกอีกมากมาย แล้วก็สอนขายกราฟิกขายภาพเวกเตอร์ออนไลน์ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ